สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ฝนตกแฮง น้ำท่วม นาข้าวท่วมบ่อกุ้งหมดเลย เสียหายเกลี้ยงเลย บ่อกุ้งได้เดือน ขาดทุนยับเยินไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดซะจั่งซี้ แล้วแถมน้ำก็ยังบ่แห้งบ่ยุบ ถ้าน้ำแห้งน้ำยุบก็คงสิดีกว่านี้หน่อย เฮ็ดจั่งใด ต้องไปเปิดทดอีกบ่ บ่เห็นมีไผมาเปิดทดเลยวะ ต้องไปเปิดทดอีกเด้นี่ มันติดทดคือบ่บุ น้ำนี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่าบ่อนทดมันปิดไว้ เดี๋ยวนั้น เปิดให้มันยุบ ให้มันไหลเร็วๆ แล้วมันเอ่อแล้ว เปิดให้มันไหลลงไปเร็วๆ หน่อย คงสิปิดไว้อะ ถ้าหมดเลย ท่วมอลังการงาน ในรอบปี ฝนบ่เคยตก ฝนเพิ่งมาตกเนี่ย ตกก็ตกซะแฮง บอกบ่ถูกเลย พี่น้องเอ้ย ตกจริงๆ จังๆ ตกซะบอกบ่ถูก ท่วมเกลี้ยง นาข้าว บ่อกุ้ง บ่อปลา เสียหายเกลี้ยงเลย บ่ท่วมแต่ต้นบักพร้าวละ ต้นบักพร้าวมันสูง นอกนั้นก็ท่วมกัน มันไหลไปหมด น้ำท่วม ตรงนี้ท่วมเกลี้ยง ไหลออก กุ้งก็ออกไป ได้แค่เดียว เอาแค่นั้นละเหลือ จักสิเหลือหรือบ่เหลือ หรือว่าน็อกน้ำตายแล้วก็บ่รู้เด้อ บ่อกุ้ง ท่วมจริงๆ ท่วมบอกบ่ถูกเลย วันนี้ รู้สึกว่าท่วม ท่วมอีหลีอีหลอ เดี๋ยวสิต้องลงดึงเบิ่งบ่อนท่อนี่ก่อน ท่อน้ำบ่บุ่นเลยนี่ น้ำบ่ออกท่อเลย น้ำมันมาเต็มแล้วมันท่อคือบ่ไหลเลย สงสัยมันสิเป็นไอ้นี่กันอยู่คือบ่ บ่จัก โอ้ น้ำ มวลน้ำมหาศาลที่ไหลลงมาจากสันเนิน ในรอบปี ท่วมหมด บ่อปลา บ่อกุ้ง บ่อ เขียวมาอีกแล้ว ฝนกัน ฝนเริ่มมาอีกแล้ว สงสัยคืนนี้ตกมาอีก ซ้ำมาอีกอะ ม่วนซื่นเลยทีนี้ บ่ต้องเอาหยังละ เป็นประวัติการณ์ น้ำไหลแฮงจริงๆ รู้สึกว่าท่วมไปเกลี้ยง บ่มีเหลือ ลัดไปนี่เยอะๆ อยู่พุ้นละ น้ำลัด โอ้ สงสารเว้ย กุ้งก็ติดดีด้วยนะ งวดนี้ปล่อยกุ้งตั้ง 350,000 อยู่ บ่เหลือจักโตละมั้ง ถ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชม <laughs> น้ำท่วมเฮ็ดจั่งใดล่ะ ภัยธรรมชาติ นานทีปีหนมันจึงมี มันบ่ได้มีทุกมื้อ ถ้ามีทุกมื้อก็คงสิรู้ว่ามันสิมีอีก อันนี้มันบ่รู้ที่คาดการณ์บ่ได้ บ่อปลานาข้าวท่วมเกลี้ยง นาข้าวทางพุ้นก็บ่ได้ไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ่ายแค่นี้ละ บ่ท่วมแต่ต้นบักพร้าวนี่ละ ต้นบักพร้าวนี่ละอยู่ นอกนั้นท่วมเกลี้ยง บ่เหลือ ไหลกันอู้ๆ เลยน้ำเนี่ย ไหลกันดีจริงๆ รู้สึกว่าไหลดีแท้ๆ น้ำท่วม พ.ศ. 2564 ตอนนั้นก็ท่วมไปเที่ยวหนึ่ง พันนี่ก็ท่วมเกลี้ยง ตั้งแต่สมัยเลี้ยงกุ้งดำ 10 กว่าปีมาหั่น ท่วมแบบนี้อะ นั่นก็บ่แจ้ง แต่อันนี้ก็คงสิบ่เหลือ เจ๊งเกลี้ยงนะ ถ้ากุ้งคงสิบ่อยู่หรอก ขอปิดคลิปไปแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือน ขอขอบคุณครับ